มาจ้าพี่น้องค่ะกินข้าววันนี้มากินข้าวบ้านงานจ้ากินข้าวเย็นๆพี่น้องค่ะ
จะงามแห้ง
หืม
จะงาม
กินข้าวและเจียนข้าวกระพึกก็อะไรสดเอา ข้าวกระพึกก็พอ มันมีอะไรอยู่เอาฝาก
อย่าลูกแล้วก็เป็นแต่แพงนะความลูกฝรั่ง
เนี่ยแม่งเขาไม่รู้มันเขาได้แพงไม่รู้เรียกข่าวดิ
อ้างพ่อเขาหรือเปล่า อ้างพ่อเขา อ้างพ่อเขา
ไม่บักเดดไปเนี่ย
ก็แบบ
นั่งไม่นั่งค่ะ
เอาสวัสดีคุณแม่
จำได้บ่นี่จำได้บ่ จำได้บ่ นะ จำน้องได้บ่นี่ จำได้บ่ สวัสดีครับผู้ใดเอา
เอามันแล้ว
น้องสาวจะมาบ่ น้องสาว น้องสาวเจ้า
เอาสิ มา อันนี้หนึ่ง
แต่แม่ยังบ่ เจ้าหน่อยอยู่บ่ เขาจะรวยตาย
แอปเราต้องติว
เพิ่นมาถามว่าจักบ่
ไม่บอก
เมื่อกี้ก็ไปเรียนที่นำกันกูแม่นบ่ภาษาหนู ว่านถามเมียอยู่ เจ้าจะบอกอยู่บ่ นี่ก็เป็นสาวเป็นบ้าวไปอยู่กันแม่ ตะกี้แม่ ภาษาหนูซ้ำแม่บ่อยู่ ตัดอ้อยอยู่นำอีบัวไปอยู่
ไม่เหมือนสาวสาวเนาะ กระดาษของผม
กุหลาบ
ค่ะ
ไม่หาเลยกูอยู่บ้านกูไปไหนกับไร
<laughs> แซ่บพี่น้อง ลาบหมูแต่มะฮุ่ง ไม่แพ้ก็กรอบ
มันหนาพักไหม
บอยนั่นเป็นผักผ่อนไหม
เนี่ยได้ยินบ่หมู่มาแม่ลูก
ตอนนี้มันจะไทยรัฐ มันจะไทยรัฐ
ไปไปไป เย็นเป็นนอน
ความเชื่อเลย
มันบ่ดีจากกูจะไม่ที่อยู่นี่
ไม่แบบคนว่านอนเดี๋ยวยังมาสอบกับพ่อหรอกคนแน่หนับเรื่องมันหนับบ้าของมันหนับเนาะ
อืม
ใช่เถอะ
ใช่
หรือเปล่า
นั่นอยู่แกน สเต๊ะ อืม แม่งานมันเดือดสอดเป็น
แล้วแต่หมดเสาร์ก็แบบนั้นมั้ง ไม่ใช่ประดา น้ำมึงขึ้นมาเย็นขึ้นก่อนนะอุณหภูมิลดเนาะ
เพราะฉะนั้นเจ้าก็บ่ได้มานั่งแม่บ่ยังน้อยคักเนาะ
เหลืองตาเถอะ
กินเขาหลายๆกินเขาที่หมด
สีบาบามาทางนี่แหละ <laughs> สุดแน่
จะไปลงในขวด
ก็เลย
ลงหลอกกัน
อืม
ส่วนข้างหลังใช่
ขอล่า
มันได้หอมเกินเท่านั้นเลย พี่บ้าไหม
รู้ ไอ้พวกน้ำแข็งนั่นแหละ มันจะโซเฟอร์ภายในใจละ ไอ้ที่จะจ่ายไว้หนึ่ง
ก็คนยัง
ลูกใคร
ไม่ ไปครับไปรถไปยังห่างมันขึ้นกระจางรอยหนึ่งมาแม่ไปทำรองจางรอยหนึ่ง
ขาดละลอยดิ ไปกลับลอย มากกะลอย เลิศ
คนเอาละพี่ให้มันรวยจะไปอาบน้ำเด้อ
ห่าง
อาบน้ำเด้อเด้อ คุณพ่อใหญ่ยุด นั่งแก๊กตัวนี้โอ้ยบ่จักว่าร้านบ่มาจักเที่ยจำร้านก็บ่ได้นั่งแก๊กมา
นี่บอกว่ายังหยุด
เอาตัว
ใช่
มา
ยังหยุด
อืมถูกแล้ว
เขายังหยุดบอก
ซื้อมาได้นี่แหละเนี่ยทางไปหน่อยมันบุญไม่ แม่ที่ซื้อมาได้
โอ้ย จะเปิดอีกมันถ้าอะไรนี่กันจาง มาเพื่อนเพื่อนคุณแม่เสีย ได้เจอคนสวย
เรียกแม่ย่อย ใกล้อย่างเลยเข้าไปซื้อ
บ้านจะบอกจะบอกบอกรวด
แม่ พักพัดอะไร ต้นที่คน
ย่าเรียนห้อร้านกินข้าวไป เดี๋ยวต้นจะไปเห็ดนี่เดี๋ยวตามต้น ไปเห็ดกินข้าวแล้วก่อน
ผู้เขาทำกันเกียร์คือว่ามี แม่กวดจากมาจากเพชรบูรณ์บ่ นั่นเมาก่อนนี่ มือละบ่
เราจะไม่กว่า ไม่กินเสือ มันไม่กว่า46,000ไม่อยากกินเห็ดซื้อ
ได้แบบ
46,000
46,000แป๊บ
เวอร์ ตกหมื่นละหมื่น สี่หมื่น น้ำสดใหญ่ ไม่เป็นแซ่
น้ำไปแช่ครับ น้ำบ่มี
ใช่ ทำนะ
ใช่เหรอ
เต็มที่ค่ะ จิค่ะ
น่าจะไม่ไปเกาหลีนะพี่
สองเกล เนาะ ยี่ห้อกินได้หญิง ไม่รู้จักฉันไหมคะ อ๋อ
ว่ามันอยากนมระเบิดนี่แม่ละ
ไอ้ของท่านมาถุงก็อีก ฮะกินอิ่มแล้ว
มันหาวากวากอยู่
เนาะ
มันคุมเสื้อแม่ซะละ มันจะนอน มันอยากนอนมันยิ้มมาเลยอะไร
เนี่ยว่าพูดอะไรกันว่านำ เขาถามไม่ใช่ปะ บริษัท
ฮะ
นี่นามเขาถามนี่นามบอกอินบริษัท จะวางอะไรกันวะ เนี่ย ว่าดาวไพ่ เอาไปมา
มันคิดพอแล้วกูขอเงินจะซื้อเบียร์
จ้าประกันจ้า แต่ว่าจ้า พี่สาวฮะ
กูขอเงินจะซื้อเบียร์
เอามืออื่นสั่งอีออมนี่เด้อ
แล้วก็จ้า
สั่งอีออมแม่มืออื่นนี่ อย่าให้เจ้าภาพเขาไปเก็บกันอย่าลืมสั่งนะต้ม
จ้าเดี๋ยวสิวันให้รับตัวยุ่งเฮียนดอก สิวันให้รับตัวยุ่งเฮียนก่อน
เอาบอกอีออมเอิญนะมันดัน
มีอีกอยู่จ้าเดี๋ยวจ้าเนี่ย
ว่ามืออื่นสั่งอีออมอย่าเข้าไปเด้อสนอ ไม่ทำได้ขันกับบ่ได้
ไปอิ่มหลังกินข้าวที่เราต้อง
อิ่มเท่าไหร่ น่าจะไปอิ่มนะ
ไม่ค่อยกินข้าวเช้าเนาะ
เอ๊ะเรียงเหรอคะ เบียดตีป่ะคะ มันน่าเบียด
ที่โรงพยาบาลนางเลี้ยงหอยอยู่ พยาบาลนางเลี้ยงหอย
ย่างไปกันได้ย่างร่วมตื่นเขาอันนี้เขาตั้งกระเสียให้เก็บว่าตื่นนะ มาทำดีนะแอบเลยลงย่างไปช่วยดีๆเข้ามาแล้วก็ต่ำลงหันเลยไหม
เมาดี
มันจะขาดเยอะบ้านในร่างกาย
ก็ยังเป็นยังไงนั่นเลยเนาะ ใช่จะล่ำใช่
เออ
ฉีดยาแล้ว
แล้วดูขนม ดูขนมแม่ผู้เฒ่า
กูเลยสิไป
บ๊ายบายผมทำ นั่งเรียบไปสั่น ฮะ แล้วนั่งเรียบไปสั่น แทนเขาตัว เขาบอกว่าอาบน้ำไปสั่น
อาบแล้ว ตั้งไว้อย่างนั้น ขนาดที่เราบอกอยู่ เนี่ยเพื่อกันง่ายๆข้าวเดียว
เขาสวย เขามากับเมื่อเลย เขามางาน เดี๋ยวงานจะมาเนี่ย
ไอ้ที่อยู่เนี่ย
ผมจะมาเนี่ย
ครบเสร็จป่ะ ลูกเพื่ออะไรเนี่ย อุ้มอยู่นี่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เรียก
ผู้ใดที่ใส่
แล้วกู
เอาไปเดียวป่ะ นี่คือจังแม่ป่ะล่ะ
จ้ะ คือมาเลี้ยงไม่ยิงของจังมันกันมาสั่นไม่ได้เลี้ยงไม่อยู่น้ำกันเนาะ เออคนดูน้ำเนี่ย
ใหญ่เขาล้างขั้วหมดแล้ว
ฮะ
เขาล้างขั้วหมดแล้ว ใต้เขาก็ไปแล้วค่ะ
เอาละหมดกันทั้งหมด แต่เพิ่มมาหมด น้ำกันแล้วก็เพิ่มมัน ได้น้ำมันเนี่ย เอา
แล้วก็กินหลายแท้ เขาบอกเอาเรื่องอ้วนอีก เขาอยู่กรุงเทพเขาบอกเอาเด้อ
ต้องอ้วน
แต่ผ้าร้านลงเนาะ ฝ่ายไม่รู้กูกลัว
แมวมันจะหัน เป็นแมว
เคยสิ
เออ มันจะหัน ตุ๊กตาผ่าไปแล้วไปจานนี้
เออ ที่ว่าผู้ตายผ่างามๆ น่ะบ่ เป็นสั้นมันนี่ เท่ชัดเตะ
เรา
เหียฝาก
ปะ
สู่
เอาปะ
บ่ ออกแล้ว
นี่เนี่ย
ออกแล้ว แต่ว่าหน้าเหลี่ยม เอาไข่ลงถอยได้เลย
เอาพี่น้องคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ